เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู
ประวัติความเป็นมาจังหวัดนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นครศรีธรรมราชมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมาไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีมาแล้ว หลักฐานทางโบราณคดีและหลักฐานทางเอกสารที่ปรากฏในขณะนี้ยืนยันได้ว่า นครศรีธรรมราชมีกำเนิดมาแล้วตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เจ็ดเป็นอย่างน้อย จากประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนครศรีธรรมราช สามารถประมวลได้ว่านครศรีธรรมราชได้ปรากฏชื่อในที่ต่างๆหลายชื่อ ตามความรู้ความเข้าใจที่สืบทอดกันมา และสำเนียงภาษาของชนชาติต่างๆที่เคยเดินทางผ่านในระยะเวลาที่ต่างกัน เช่น ตามปลิงคม ตามพรลิง มัทธาลิงคม ตามปลิงเกสวน โฮลิง โพลิง เชีย โท โลแค สิริธรรมนคร ศรีธรรมราช ลิกอ ละคร คิวตูตอน สุวรรณปุระ ปาตลีบุตร และเมืองนคร เป็นต้น ต่อมาในราว พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษ ราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชก็สามารถจัดการปกครองหัวเมืองรายรอบได้สำเร็จถึง สิบสอง เมือง เรียกว่าเมืองสิบสองนักษัตริย์ คือ หนึ่ง เมืองสายบุรี ตราหนู สอง เมืองปัตตานี ตราวัว สาม เมืองกลันตัน ตราเสือ สี่ เมืองปาหัง ตรากระต่าย ห้า เมืองไทยบุรี ตรางูใหญ่ หก เมืองพัทลุง ตรางูเล็ก เจ็ด เมืองตรัง ตราม้า แปด เมืองชุมพร ตราแพะ เก้า เมืองปันทายสมอ หรือกระบี่ ตราลิง สิบ เมืองสระอุเลา หรือสงขลา ตราไก่ สิบเอ็ด เมืองตะกั่วป่าถลาง ตราหมา สิบสอง เมืองกระบุรี ตราหมู
ในสมัยโบราณ นครศรีธรรมราชอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีศูนย์กลางแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ดังปรากฏในจารึกภาษาสันสกฤตวัดเสมาเมือง กล่าวถึงพระเจ้ากรุงศรีวิชัย พระนามว่าศรีมหาราชา ทรงสร้างปราสาทอิฐสามองค์ เพื่อถวายแด่พระผู้ผจญมาร อาณาจักรศรีวิชัยนับถือพระพุทธศาสนามหายานและนับถือพระโพธิสัตว์ ต่อมาในพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเจ้าราเชนทรโจฬะที่หนึ่งแห่งราชวงศ์โจฬะ ซึ่งมาจากแคว้นทมิฬในอินเดียใต้ ยกทัพเรือเข้ารุกรานแหลมมาลายูและภาคใต้ของไทย ทำให้อำนาจของศรีวิชัยเสื่อมลงและบริเวณแหลมมาลายูตกอยู่ภายใต้การปกครองของโจฬะอยู่เวลาหนึ่ง การล่าถอยออกไปของโจฬะนำไปสู่กำเนิดอาณาจักรตามพรลิง ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองตามพรลิงหรือนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน จารึกเมืองคันโจ ซึ่งจารึกขึ้นในพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บันทึกเมืองต่างๆที่พระเจ้าราเชนทรโจฬะที่หนึ่งทรงพิชิตได้ปรากฏชื่อเมืองมัดดิงกัม และบันทึกของขุนนางชาวจีนสมัยราชวงศ์ซ่งปรากฏชื่อเมืองตันหมาลิ่ง จีนยุคกลางหมายถึงตามพลลิง จักรวรรดิเขมรแผ่ขยายอำนาจมายังภาคใต้ของไทยในระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นจึงเสื่อมไป จากตามพรลิงตามที่ปรากฏในจารึกวัดหัวเวียงที่อำเภอไชยาว่าในพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ พระเจ้าผู้ปกครองเมืองตามพรลิง พระนามว่าศรีธรรมราชแห่งปทุมวงศ์ สันนิษฐานว่าราชวงศ์ปทุมวงศ์หรือราชวงศ์ศรีธรรมโศกราชนี้อาจเป็นวงศ์ที่สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อความในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชว่าพระยาศรีธรรมโศกราชหนีมาจากเมืองอินทปัต ตำแหน่งของผู้ปกครองเมืองตามพลลิงในสมัยนี้เรียกว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราช อาณาจักรตามพรลิงมีอำนาจเหนือเมืองสิบสองนักษัตริย์ประกอบไปด้วยสิบสองเมืองที่อยู่ภายใต้อำนาจของนครศรีธรรมราชประกอบไปด้วยเมืองต่างๆในภาคใต้ของไทยไปจนถึงไซบุรี กันตัน ปาหังในประเทศมาเลเซีย ในสมัยของราชวงศ์ปทุมวงศ์อาณาจักรตามพรลิงได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา ในสมัยของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชมีการเริ่มสร้างเจดีย์พระธาตุขึ้นซึ่งเป็นเจดีย์ให้เป็นแบบทรงระฆังคว่ำแบบลังกา พระเจ้าจันพานุแห่งตามพรลิงทรงยกทัพเรือขึ้นมหาสมุทรอินเดียเข้ารุกรานเกาะคันตาในสมัยของพระเจ้าปราโกมพาหุที่สอง
ความสัมพันธ์กับเมืองนครศรีธรรมราช อาณาจักรสุโขทัยมีความสัมพันธ์อันดีกับนครศรีธรรมราชตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิพย์ทำให้ได้รับผลดีหลายประการ คือสุโขทัย รับเอาพระพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงศ์มาเผยแผ่ในสุโขทัยและได้รับความเลื่อมใสในศรัทธาจากประชาชนเป็นอย่างดี ในสมัยพ่อพ่อขุนรามคำแหงเมืองนครศรีธรรมราช จะก้าวร่วมอยู่ในสุโขทัยสร้างความมั่นคงแก่สุโขทัย
เมื่อพระพนมวังสวรรคตลง พระโอรสของพระพนมวังคือ เจ้าศรีราชาครองเมืองนครต่อมา ซึ่งเจ้าศรีราชาได้รับการแต่งตั้งจากพระพนมทะเลเมืองเพชรบุรีให้เป็นพระยาศรีธรรมโศกราช เจ้าพระยานครศรีธรรมราชมหานคร หลังจากที่วงศ์ของพระพนมวังและพระเจ้าศรีราชาสิ้นสุดลง ขุนอินทาราเจ้าเมืองลานสกาจึงขึ้นมาเป็นผู้ปกครองนครศรีธรรมราช ต่อมาชื่อว่าศรีมหาราชา แต่ศรีมหาราชาขุนอินทาราถูกพระราชอาญาจากทางอยุธยาจึงถูกปลดจากตำแหน่ง บุตรชายของขุนอินทาราขึ้นครองเมืองนครเป็นศรีมหาราชาองค์ต่อมา เมื่อวงศ์ศรีมหาราชาได้สิ้นสุดลง อาณาจักรอยุธยาจึงส่งขุนรัตน นากร มาเป็นผู้ปกครองเมืองนคร จากนั้นมาฝ่ายอยุธยาจึงส่งผู้ปกครองเมืองนครศรีธรรมราชโดยตรง โดยมีอำนาจเป็นเพียงข้าหลวงเท่านั้น ในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ชาวไทยวนจากเมืองเชียงใหม่มาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช เมืองนครศรีธรรมราชมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นเอก หรือเมืองเจ้าพระยามหานคร มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าพระยาเป็นเจ้าเมือง เป็นศูนย์กลางอำนาจการปกครองของอยุธยาในในภาคใต้ ชาวโปรตุเกสเข้ามาจึงมีการปรับปรุงซ่อมแซมกำแพงเมืองนครศรีธรรมราช เป็นกำแพงแบบก่ออิฐ เมื่อชาวโปรตุเกสเข้ามาจึงปรากฏชื่อเมืองนครศรีธรรมราชว่า ลิกอ ซึ่งแผลงมาจากคำว่านคร ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประมาณพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยกทัพเรือนำโดย ลักษมนา เข้าโจมตีเมืองนครศรีธรรมราช พระยา พระยารามราชท้ายน้ำเจ้าเมืองนคร ป้องกันเมืองจากทัพมาลายู ไม่สำเร็จ ทัพมาลายูเข้าปล้นเมืองนครแล้วกลับไปพระยารามราช ท้ายน้ำเสียชีวิตในที่รบ
หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระปลัดหนูผู้รักษาเมืองนครศรีธรรมราช จึงตั้งตนขึ้นเป็นเจ้าเมือง และเป็น เจ้าชุมนุมนครศรีธรรมราชในพ.ศ. สองพัน สามร้อยสิบสอง สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงให้เจ้าพระยาจักรี ยกทัพธนบุรีเข้ารุกรานชุมนุมนครศรีธรรมราช ทัพของฝ่ายธนบุรีไม่สามารถเข้ายึดเมืองนคร ได้ทำให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีต้องเสด็จนำทัพด้วยพระองค์เองลงมายึดเมืองนครศรีธรรมราชได้สำเร็จ ทำให้เจ้านครต้องหลบหนีไปยังเมืองปัตตานี และต่อมาเจ้าพระยาจักรีสามารถจับตัวเจ้าหนูกลับมาได้ พระเจ้ากรุงธนบุรี ให้เจ้าพระยา นครศรีธรรมราชเข้ามารับราชการในกรุงธนบุรี และทรงแต่งตั้งให้เจ้านราสุริยวงศ์ซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอในพระเจ้ากรุงธนบุรีมาปกครองเมืองนครศรีธรรมราช ต่อมาเมืองนราสุริยวงศ์ เจ้าเมืองนครถึงแก่พิราลัย สมเด็จพระเจ้าธนบุรีจึงมีพระราชโองการแต่งตั้งเจ้าเมืองนคร ออกไปปกครองเมืองนครศรีธรรมราชอีกครั้ง ได้รับพระราชทาน พระสุพัฒน์ปันเป็นพระเจ้าขัตติยราชนิคม สมมติมไหสวะ พระเจ้านครศรีธรรมราช เจ้าขันธสีมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ขึ้นสามค่ำจุลศักราช หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบสาม